กันนะครับเอาละจะได้ พูดคุยสำหรับหางเครื่องเลงกันสักทีแล้วเดี๋ยวเต้นกันแล้ว อ่ะแนะนำตัวอาทิเชอจริงเชอเล่นอะไรกันทำอะไรนะครับนะตำแหน่งอ่ะเชิญครับ ทดสอบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวมรกตรัตนบันดาลนะคะ เป็นครูโรงเรียนบ้านผงผงค่ะ
เป็นคุณครูครับคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกมลชนกการจันทจักรนะคะ อยู่โรงเรียนบ้านคลองหินค่ะ
คุณครูนะครับคุณครูนะ
ค่ะคุณครูค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวขวัญลักษณ์สุวรรณมณี ตำแหน่งพนักงานธุรการโรงเรียนบ้านนาประดู่ค่ะ
ผ่านไป3คนนางสาวหมดเลยนี่ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่นุ่มๆเล่ไปก่อนเดี๋ยวจีบได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษมาพรนนเจริญอยู่เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านนาคอเหนือค่ะ
ถ้าบอกว่านางสาวนี่ถือว่ายังโสดหมดเลยเพราะยังไม่ได้เสียสาวนะฮะอ้าวต่อไป
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธิดารัตน์พงษ์กล่าวค่ะเป็นครูโรงเรียนบ้านนาประดู่ค่ะ
โสดหมดเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนายเนตรมณีรัตน์ค่ะ มาจากนะคะมิสแกรนด์แม่กังค่ะ
ตอนแรกมาดีแล้วมิสแกรนแต่พ่อแม่กังนี่ ไม่หรือบ้านเดียวก็เบาดำนะครับนะแม่กังโคกโพนี่แหละอ้าว ไม่ให้แนะนำเลยนักร้อง นะครับนะเพราะว่า